อ่า อันนี้ลองดูที่ไฮไลท์ไว้นะครับทิ้งไฟล์ไว้ให้นะครับ อ่าข้อต่อไปนะครับ อ่าอันนี้ดู คร่าวๆก็ได้ครับลักษณะเฉพาะของการให้ปรึกษาอันนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกเปล่านะเพราะว่ามีอันอื่นน่าสนใจกว่าอันนี้ก็คือเป็นการให้ความช่วยเหลือทางด้านจิตใจและสังคมนะครับมีการเป็นกระบวนการนะครับที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็เน้นสัมพันธภาพที่ดีนะครับอันนี้ก็ดูมาเฉยบางปีอาจจะถามว่าข้อใดคือลักษณะเฉพาะของการให้การปรึกษาที่ดีประมาณนี้ก็จะมีอันที่มันไม่ใช่มาแต่คิดว่าเดาได้อันเนี้ยข้อเนี้ย โอเค อ่าหรือบางปีก็ถามว่าลักษณะบุคลิกภาพของผู้ให้การปรึกษาที่ดีอันนี้คิดว่าเดาได้เพราะว่าอันอื่นก็คือเนี่ยดูเป็น positive หมดเลยนะครับอะไรที่เป็น negative ก็ตอบนั้นไปเนาะอืม ไม่รู้ว่าจะถามอะไรนะอันนี้ ลักษณะเฉพาะของการให้การปรึกษาหรือว่าลักษณะเฉพาะของเป็นบุคลิกภาพของผู้ให้การปรึกษานะครับ อ่า อันเนี้ยลักษณะบุคลิกภาพเนี่ยมันจะมีอันย่อยสี่อัน มีอันนี้ ไม่แน่ใจอ่านถูกป่ะนะ G G นิวอ่านอ่านไม่ถูกนะไม่เป็นไรโอเคบางปีก็จะถามว่า อ่ะมีหนึ่งหนึ่งคืออันนี้นะครับ สอง warm สาม empathy แล้วก็สี่ unconditional positive regard ปีผมอะรุ่นผมอะถามว่า unconditional positive regard เนี่ยเป็นลักษณะแบบใดเนี่ย ไม่เหมือนแบบถามว่าอะไรไม่ใช่อ่ะอันเนี้ยก็คือมีให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนไม่ตัดสินผิดถูกพร้อมจะช่วยเหลือประมาณเนี้ยช้อยแล้วก็แบบเอาอันอื่นมาเมตตากรุณาอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราอ่ะไม่รู้ว่าอันนี้มันแปลว่าอะไร แต่รุ่นผมมาออกอันนี้ที่มันเน้นอ่ะ อันนี้นะครับ ข้อนี้ โอเคนะครับไปดูข้อสอบเก่าๆหรือว่าแนวข้อสอบเก่าๆนะครับลองดูว่าออกแบบไหนก็มีอันนี้ที่เน้นก็คือ empathy not sympathy นะครับ เห็นอกเห็นใจแต่ไม่ได้สงสารนะครับ ประมาณนี้ อ่ะโอเคข้ามไปเลย อันนี้ไม่มีอะไรใส่มาเฉย อ่ะทักษะในการให้ปรึกษาอันนี้มันมีเยอะมากแต่ว่าอันที่มันน่าสนใจอ่ะคือ เอ่อการฟังอย่างใส่ใจข้อสี่ active listening บางปีก็จะถามว่าเอ่อในการให้การปรึกษาข้อใดไม่ได้แสดงถึงการมีทักษะการฟังอย่างใส่ใจ อ่ะนี่ การฟังนี้ บางมันจะมีมาว่าอย่างเป็นช้อยว่ามีการจดสรุปบันทึกในขณะที่การปรึกษาก็คือ เราฟังอย่างเดียวพอเราไม่ต้องจดไม่จำเป็นต้องจด ประมาณนี้นะครับ อ่ะเจออยู่ สองสาม รุ่นเหมือนกันนะครับตอนนี้ active listening นะครับ ประมาณนี้นะครับตอนนี้ต่อไปนะครับเอ่อ การเงียบเนี่ยการเงียบทางบวกอันนี้น่าสนใจเขาอาจจะถามว่าข้อใดไม่ใช่ลักษณะของการเงียบทางบวกประมาณนี้ จะมีสี่อย่างแล้วก็จะมีอันหนึ่งที่มัน เป็นช้อยหลอกมาที่มันไม่ใช่ก็ลองดูนะครับอันนี้ อ่าต่อไป เป็นให้ครับ อันนี้ก็มันมีหลายข้อมากแต่คือมันมีเท่าไหร่จำไม่ได้ว่ากี่ข้อสิบหกสิบเจ็ดแปดข้อประมาณเนี้ยอาจ ถ้าเรารู้ concept ของแต่ละอันก็จะดีว่าอ่ะการเปิดเผยตนเองเนี่ย concept มันยังไงบ้างเล่าข้อมูลตนเองแต่ไม่ผู้ให้การปรึกษาไม่ควรเล่าเรื่องของตนเองอะไรเงี้ย บางปีมันก็ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการให้การปรึกษาประมาณนี้ อันนี้ก็จะเยอะนิดนึง อ่ะต่อไปจะเป็น หัวใจสำคัญของการให้การปรึกษาอ่ะจะคล้ายๆกับตอนแรกที่เน้นไปว่าลักษณะเฉพาะของการให้การปรึกษาที่ดีประมาณนี้เนาะ อันเนี้ยแต่ที่เน้นมาให้ก็คือที่ไฮไลท์ไว้นะครับมีสัมพันธภาพที่ดีอบอุ่นเป็นมิตรเข้าใจและเห็นใจโดยไม่มีความรู้สึกร่วมนะครับหรือ empathy นะครับแล้วก็รักษาความลับ อ่ะอันนี้เน้นเหมือนกันข้อนี้ น่าจะออกนะอาจจะถามว่า เอ่อข้อใดเป็นการให้เป็นจรรยาบรรณที่สำคัญที่สุดในการให้การปรึกษานะครับก็คือ ข้อมูลทุกอย่างต้องเป็น ต้องเป็นความลับนะครับอันนี้อันนี้ออกบ่อยนะข้อนี้จรรยาบรรณโอเคเดี๋ยว recap ให้อีกรอบนะครับ อ่า ข้อแรกเกี่ยวกับประเภทของการปรึกษาแนะนำนะครับมีสามแบบ นะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้อาจจะดูมานิดหนึ่งนะครับแต่คิดว่าอาจจะไม่ออกนะ แล้วก็แบบนี้ลักษณะบุคลิกภาพของผู้ให้การปรึกษาที่ดีนะครับอาจจะเอาแบบใดแบบหนึ่งมาออกนะครับ อาจจะเอาแบบนี้มาออกก็ได้ว่าเนี่ยแบบเนี้ย อะไรที่มันไม่ใช่ unconditional unconditional positive regard นะครับ อ่าการฟังอย่างใส่ใจนะครับอีกข้อหนึ่ง การเงียบทางบวกนะครับที่เน้น แล้วก็เรื่องของ อ่าจรรยาบรรณนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคขออนุญาตจบเลยนะครับวิชานี้เดี๋ยววิชาสุดท้ายครับ วิชาสุดท้ายจะไม่ได้มีสไลด์นะครับแต่เป็น ผมจะเอาพรบ ไปได้ไหมเอ่ย โอเค แชร์ โอเคของวิชานะครับกฎหมายน่าจะออกประมาณ สามสี่ ข้อนะปกติเดี๋ยวผมจะมา recap ว่าอันไหนที่สำคัญครับอันนี้ก็คือพรบว่าด้วยวินัยทหารนะครับสองสี่เจ็ดหกนะครับที่เข้าสัมมนาไปนะครับก็ ผมไฮไลท์ไว้ให้นะครับบางปีจะถามว่าวินัยทหารคืออะไรอันนี้คือไม่ยากเลย ก็คือการที่ทหารต้องประพฤติตามแบบธรรมเนียมของทหารเขาให้นิยามมานั่นแหละแต่คือ อาจจะถามว่าวินัยทหารคืออะไร แต่ หรืออาจจะเป็นว่าให้พฤติกรรมมาอย่างเช่นเอ่อเรืออากาศโทคนนี้ไม่ทำความเคารพเรืออากาศเอกคนนี้ถามว่าเขาผิดวินัยทหารข้ออะไรประมาณนี้ครับ มีอยู่เก้าข้อที่เราอาจจะท่องๆกันอยู่ นี่ก็ลองดูนะครับแต่แต่คิดว่าเดาได้อันเนี้ย ที่เน้นก็คือไม่รักษาระเบียบการเคารพระหว่างผู้ใหญ่ผู้น้อยนะครับข้อนี้ประมาณนี้นะ โอเค เนี่ยเรื่องของวินัยทหารนะครับ อ่าต่อไปข้อต่อไปอันนี้ออกแน่นอนหมวดที่สามอำนาจลงทัณฑ์เขาจะถามว่า ข้อใดที่ไม่ใช่ทัณฑ์ที่จะลงทัณฑ์แก่ผู้กระทำผิดวินัยทหารนะครับคือมันจะมีห้าอย่างใช่ไหมที่เราเรียนกันมาภาคทัณฑ์ทัณฑกรรมกักขังจำขังอันนี้ก็จะให้อันอื่นที่มันไม่เกี่ยวมา แล้วก็ถามว่าข้อใดไม่ใช่บ้างหรือบางปีก็จะถามความหมาย อย่างเช่นว่า อ่ะเขาจะตัดเป็นคำแอบแซกมา ให้กระทำการสุขาโยธาเพิ่มจากหน้าที่ประจำตนเองซึ่งต้องปฏิบัติอยู่แล้วหรือปรับให้อยู่เวรยามนอกจากหน้าที่ประจำถามว่าเป็นการลงทัณฑ์แบบใดอ่าหรือบางปีถามว่า เนี่ยผู้ทำผิดมีความผิดต้องเนี่ยคือให้นิยามมาแล้วถามว่าเป็นการลงทัณฑ์แบบใดนะครับอันนี้เดาได้อยู่ ที่ที่เน้นให้ก็คือคำว่าทัณฑกรรมนะครับตอนนี้นะ อาจจะออกหนึ่งข้อนะครับในสักห้าอันเนี่ย หรือเนี่ยคำที่มันใกล้กันขังกับจำขังเนี่ย ขังมันต่างกันยังไงกับจำขังเนี่ยครับ อาจจะหลอกๆมาอย่างนี้นะอาจจะเป็นขังหรือจำขังก็ได้นะครับ สมมุติเขาถามว่าขังโดยส่งไปฝากให้อยู่ในความควบคุมของเรือนจำทหาร เป็นการลงทัณฑ์แบบใดให้จำขังขังกักแล้วก็อีกอันหนึ่งมาอ่าก็ต้องทราบอันนี้มันก็คือให้จำนิยามนะครับของมาตราเก้านะครับ อ่าต่อไปครับ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ได้เน้นนะ อ่า ต่อไปอาจจะถามว่า อันเนี้ยคือมันเป็นเรื่องของการลงทัณฑ์อาจจะถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการลงทัณฑ์เพราะงั้นที่เน้นให้ก็คือเนี่ยมาตราสิบสอง อ่า กำหนดอำนาจหน้าที่ลงทัณฑ์อันนี้อ่านเองได้เลยนะครับที่เน้นไว้ให้แล้วนะสิบสองนะครับแล้วก็ สิบสี่นะครับ ถ้าผู้มีอำนาจบังคับบัญชาได้ลงทัณฑ์ข้าราชการชั้นสัญญาบัตรต้องส่งรายงานการลงทัณฑ์นั้นเสนอตามลำดับชั้นจนถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบางปีอาจจะถามว่าเนี่ยถามว่าเนี้ยเราเสนอถึงใครนะครับอาจจะเป็นแบบ เอ่อเจ้ากรมกำลังพลเป็นผบทอเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอะไรประมาณเนี้ยเราก็ลองดูนะว่าอันนี้เขาบอกว่าถึงรัฐมนตรีกลาโหมนะครับอันนี้ของเรื่องการลงทัณฑ์นะครับอาจจะอีกข้อหนึ่งนะ ที่จะออกอ่ะก็คือดูตามไฮไลท์อันนี้ ต่อไป เกี่ยวกับเรื่องอ่ะข้อนี้ออกบ่อยมากมาตราสิบเก้า เขาจะถามมาว่า ขึ้นมาเลยนับตั้งแต่วันที่ปรากฏหลักฐานแห่งความผิด ของผู้กระทำผิดซึ่งจะต้องรับทัณฑ์ตามพระราชบัญญัติ พระราชบัญญัตินี้โดยแน่นอนแล้ว ถ้าผู้มีอำนาจลงทัณฑ์มิได้จัดการให้ผู้นั้นรับทัณฑ์ภายในตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เป็นอันว่าล่วงเลยเวลาก็คือภายในสามเดือนนะครับอันนี้ข้อนี้ออกบ่อยนะ เนี่ยมาตราสิบเก้าอ่ะก็จำไว้สามเดือนถ้าไม่ได้ลงทัณฑ์ก็คือ ก็เลยแล้วนะหมดแล้วโอเคนะครับอันนี้ข้อนี้น่าจะออกนะครับ โอเคเน้นให้ข้อหนึ่ง ต่อไปครับวิธีร้องทุกข์หมวดสี่ อันนี้ ลักษณะของการออกเนี่ย จะ อาจจะถามประมาณว่า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการร้องทุกข์ตามพรบวินัยทหารสองสี่เจ็ดหก อ่าซึ่งผมก็เน้นมาให้มันจะมีเยอะนิดนึงแต่เขาจะให้มาอย่างเช่น เอ่อ กอไก่ทหารร้องทุกข์ได้ถ้าแบบรวมกันร้องทุกข์ได้ประมาณนี้ก็คือเป็นช้อยหลอกมาที่เน้นให้ก็คือมาตรายี่สิบสามถึงยี่สิบแปดเลยอันเนี้ยหน้านี้เลยครับ อ่าโอเค อาจจะให้เป็นช้อยมานะครับเพราะนั้นก็คือให้ทุกคนน่ะทำความเข้าใจมาตรายี่สิบสามถึงยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็ลองต้องจำให้ได้นะเดี๋ยวผมจะ รีแคปให้นะว่าอะไรก็คือทหารเนี่ยร้องทุกข์ได้สำหรับตนเองเท่านั้นนะครับห้ามมีให้ร้องทุกข์แทนผู้อื่นนะครับแล้วก็ห้ามมีให้ลงชื่อรวมกัน อ่าหรือเข้ามาร้องทุกข์พร้อมกันหลายคนนะครับแล้วก็ห้ามประชุมกันเพื่อหารือเรื่องร้องทุกข์นะครับ ข้อต่อไปก็คือมาตรายี่สิบสี่เนี่ยห้ามมิให้ร้องทุกข์ในเวลาที่ตนกำลังเข้าแถวหรือขณะที่กำลังทำหน้าที่ราชการนะครับ ก็ต่อไปห้ามไม่ให้ร้องทุกข์ว่าผู้บังคับบัญชาลงทัณฑ์แรงเกินไป อ่า ถ้าจะกล่าวโทษผู้ใดให้ร้องทุกข์ต่อผู้บังคับบัญชาโดยตรงของผู้นั้นจะร้องทุกข์ด้วยวาจาหรือเขียนเป็นหนังสือก็ได้ ยี่สิบเจ็ดถ้าเขียนความร้องทุกข์เป็นจดหมายแล้วจดหมายนั้นต้องลงลายมือชื่อนะครับ แล้วก็ยี่สิบแปดก็คือ ถ้าร้องทุกข์แล้ว พ้นไปสิบห้าวันยังไม่ได้รับการชี้แจงนะครับก็ให้ร้องทุกข์ใหม่ก็คือจะถามว่า อะไรไม่ถูกต้องประมาณเนี้ย อืมอาจจะเป็นช้อยหลอกประมาณว่าเอ่อเรืออากาศเอกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดร้องทุกข์ว่าผู้บัญชาลงทัณฑ์แรงเกินไปอะไรประมาณเนี้ยอืมอาจจะเป็นช้อยประมาณนี้เพราะงั้นอันเนี้ยข้อหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเขาจะหลอกยังไงเพราะงั้นก็คือให้จำมาทุกคนเลยจำ มาตราที่บอกไปยี่สิบสามถึงยี่สิบแปดครับประมาณนี้ โอเคครับก็ น่าจะประมาณนี้ครับก็ ของพรบวินัยทหารนะครับ หมดแล้ว ก็ติวไปสี่วิชาคาดว่าเกินมานิดนึงครับก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะครับขอบคุณมากครับ